ให้เสียงภาษาไทยโดย BonnieKung
อันนี้น่าสนใจฮะ มีคนบอกว่า พาร์เกอร์ใช้พลังแมงมุมตัวผู้สะกดตัวเมียได้
หยุดเถอะขอร้องละ
เคเคเจ้าแห่งแมงมุม
<laughs> เราอยู่บนนี้ทั้งวันเลยได้ไหม ข้างล่างวุ่นวายชะมัดเลย
แท้จริงแล้วสไปเดอร์แมนก็คือเด็กหนุ่มชื่อปีเตอร์พาร์เกอร์
ฟังนะ ผมไม่ได้ฆ่ามิสเทริโอ โดรนต่างหากล่ะ โดรนพวกนั้นเป็นของนายไง
ใจหนึ่งเธอรู้สึกโล่งใช่ไหมะ
หมายถึงอะไรงั้นเหรอ
ตอนนี้ทุกคนรู้ความจริงไม่ต้องปิดบังหรือโกหกใครแล้ว
ขอบอกเลยนะว่าฉันไม่ได้อยากโกหกเธอเลย แต่จะบอกคนอื่นยังไงว่าเราเป็นสไปเดอร์แมน ตอนนี้ทุกคนรู้กันหมดแล้ว ฉันไม่ได้ห่วงตัวเอง แต่มันกำลังทำร้ายคนอื่น ฉันคิดอยู่ว่าจะแก้ไขเรื่องทั้งหมดนี้ยังไงดี
ปีเตอร์มีอะไรถึงมาเยี่ยมกันเนี่ย
ผมขอโทษที่รบกวนคุณนะครับ
เราปกป้องครึ่งจักรวาลด้วยกันไม่จำเป็นต้องพูดสุภาพก็ได้
โอเค สตีเฟน
ไม่ชินหูเท่าไหร่แต่อนุญาต
ตั้งแต่มิสเทริโอเผยตัวตนผม ชีวิตของผมก็พังพินาศไปหมดเลย คุณช่วยเสกให้มันไม่เคยเกิดขึ้นจะได้ไหมครับ
สเตรนจ์อย่าใช้เวทมนต์นั้น มันอันตรายเกินไป
ได้ ไม่ใช้ คนทั้งโลกจะลืมว่าปีเตอร์พาร์เกอร์คือสไปเดอร์แมน
เดี๋ยวทุกคนเลยงั้นเหรอ เหลือไว้สักคนสองคนได้ไหม
เวทมนต์เลือกคนไม่ได้
แปลว่า เอ็ม เจ จะลืมทุกเรื่องที่เราเผชิญมาด้วยกัน
อย่ามายุ่งกับเวทมนต์
โอ้พระเจ้า เนทเขาเป็นเพื่อนซี้ของผมป้าเมย์ก็ควรรู้ความจริงนะ
หยุดต่อรอง
เรียบร้อยแล้วเหรอ
เราเปลี่ยนแปลงเสรีภาพของกาลเวลาและอวกาศ multiverse เป็นสิ่งที่เรายังรู้น้อยนิดจนมันน่าเกรงขาม ปัญหาคือนายพยายามใช้ชีวิตสองแบบ ยิ่งนานเท่าไรก็ยิ่งอันตรายมากเท่านั้น จงระวังในสิ่งที่ต้องการ พาร์เกอร์
ว่าไงปีเตอร์ Spider-Man No Way Home ให้เสียงภาษาไทยโดย BonnieKung เร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์